เข้าสู่ช่วง Expert Talk ครับ ผมอยู่กับอาจารย์มานพและอาจารย์ธีรวัตรครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อาจารย์ครับปัญหาที่หนักๆเลยในช่วงเวลานี้ ซึ่งเราก็มองเห็นเลยนะฮะว่ามันคงจะเป็นเรื่องของ
ครับ
Pre-Finance
เงินนะฮะ
เงิน
เงินครับนะจริงๆทุกวงการมีปัญหาหมดเลยนะครับเรื่องเงินนะฮะ
ครับ ครับ
โดยเฉพาะยิ่งในช่วงนี้เนี่ยนะครับความเข้มงวดของสถาบันการเงิน
ครับ
ก็มีค่อนข้างสูงสำหรับผู้ประกอบการนะครับ
อือฮึ
โดยเฉพาะผู้ประกอบการรายเล็กนะครับนะรายเล็กเองวันนี้ถ้าจะเข้าตลาดธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะฮะอย่างนิยามรายเล็กง่ายๆนะครับลงทุนสัก100 ล้านเราถือว่าเป็นรายเล็กแล้วนะครับนะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นจะกู้เงินอีกสัก100 ล้านนะครับกับสถาบันการเงินวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนะเพราะฉะนั้นในแง่ของการเตรียมความพร้อมในการที่จะเข้าสู่วงการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะฮะ
อือฮึ
ก็ต้องตบกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาเยอะๆหน่อยนะครับดูว่าเรามีก๊อก2ก๊อก3เพียงพอหรือไม่นะครับนะ
อือฮึ อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ อสังหาก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องกล่าวว่าปลาใหญ่ก็ยังกินปลาเล็กอยู่นะครับอาจารย์ครับเพราะว่าท้ายที่สุดแล้ว คนที่มีกำลังเงินแหล่งทุนนะฮะสูงกว่านะครับย่อมได้เปรียบย่อมมีโอกาสมากกว่านะฮะทางออกสำหรับ Pre-Finance รายเล็กเนี่ยนะครับผมคิดว่าอาจจะต้องเตรียมความพร้อมส่วนตัวให้มากขึ้นกว่าเดิมอย่าคาดหวังกับแหล่งเงินทุนมากนักนะครับอาจจะต้องอย่างเช่นถ้าเราคิดว่าจะกู้ได้ที่เขาชอบพูดกัน
อือฮึ
DE นะครับ Debt to Equity เนี่ยกู้เงินธนาคารมาส่วนหนึ่งเราลงทุนส่วนหนึ่งสมมุติว่าถ้า1 ต่อ 1เราก็ต้องเริ่มมองแบบ อนุรักษ์นิยมเพิ่มขึ้นนะครับอาจจะต้องกู้แค่ 50% นะฮะ
อือฮึ
เราลงเองสัก 70% 75% อย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดความเสี่ยงในเรื่องของการเงินน้อยลงนะครับแต่ทีนี้ถ้าถามว่าสมมุติเรามี property อยู่ แล้วเราอยากจะ reinvest นะฮะถ้าเป็น
อือฮึ
property ประเภทที่ลงทุนระยะยาวๆ โรงแรมเนี่ยนะถ้าจะไปสร้างแห่งที่2ถ้าเห็นโอกาสทางการท่องเที่ยวมานะครับคอนโดมันเยอะเหลือเกินเราลองดูอสังหาประเภทอื่นกันดีไหมในตอนนี้เรามาดูโอกาสทางการตลาดทางด้านอสังหาที่มี potential มากกว่านะฮะในช่วงนี้ก็น่าสนใจนะครับ
ใช่อ่าฮะเพราะมันมีทางเลือกตั้งเยอะตั้งแยะทีนี้มันด้วยสถานการณ์ตอนนี้
ครับ
มันเหมือนกับเป็นการบีบให้เกิดโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆอีกหลายอันเหมือนกัน
ครับ
อย่างตอนนี้เนี่ยทั่วโลกเงินล้นตลาดเนี่ยนะฮะเขาก็อาจจะมองเห็นประเทศไทยไอ้จุดเล็กๆในโลกเนี่ยว่ามี
ครับ
opportunity ตรงนี้ขึ้นมา
ครับ
กับการท่องเที่ยว
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเขาก็อาจจะ joint venture กับเจ้าของที่ดิน
อัน
พัฒนาร่วมกัน
ใช่ครับอันนี้ก็จริงๆแล้วท้ายที่สุดมันก็จะไปชนที่เรื่อง
อันนี้ก็จะกลายเป็น
Marketing อีกนะฮะคือวันนี้ถ้าเราสร้างกันมามากมายเนี่ยอย่างที่อาจารย์ปุ๋ยว่านะครับสร้างแล้วขายใครนะครับ
ฮะ อือฮึ
ในขณะที่ชาวต่างชาติอาจจะมองเห็น property ในเมืองไทยราคายังไม่สูงยังน่าลงทุนถ้าเทียบกับประเทศเขาอย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึอือฮึ
อันนี้ก็น่าสนใจที่จะทำให้เขา มีการย้ายถิ่นฐานการพักอาศัย หรือย้ายถิ่นฐานการลงทุนนะที่ใดที่หนึ่งที่มีโอกาสที่เขาจะได้
ใช่
capital gain นะครับที่นั้นก็มีโอกาสที่จะย้ายถิ่นฐานการลงทุน แต่วันนี้เนี่ยสำหรับผู้ประกอบการไทยที่จำเป็นที่จะต้องเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะแข่งกับ บรรดายักษ์ใหญ่ที่มาจากต่างชาติทั้งหลายเนี่ยนะครับ เรามีการเตรียมความพร้อมมากน้อยเพียงใดที่จะสู้
อืม
ทั้งในเรื่องของคุณภาพนะฮะทั้งในเรื่องของการบริการหลังการขายนะเพราะขายอสังหาไม่เหมือนขายหุ้นนะครับอาจารย์ครับ
อือฮึ อือฮึ
ขายอสังหานี่ขายเสร็จแล้วควรจะมีการบริการหลังการขายอยู่กับลูกค้าอีกยาวนานนะฮะ
อืม
คุณภาพของผู้ประกอบการเราต้องยกระดับ
อือฮึ
สำคัญมากๆ อันที่สองคือเรื่องสินเชื่อพวกนี้มันมีหลายวิธีที่จะหา funding ขึ้นมา ยิ่งเรายกระดับเข้าไปเราจะเห็นช่องทางเยอะตลาดหุ้นก็มี JV Joint Venture ก็มีใช่ไหมครับ
อือฮึ
มันมีทั้งหลายวิธี เพราะฉะนั้นต้องเปิดตัวเองเข้ามา แล้วจะมองเห็นภาพเยอะขึ้นในเรื่องของตลาดทุนนะครับที่จะเข้ามา